คนสนิทเผยท่านอ้น วัชรเรศร น้ำตาไหล ได้กลับไทยครั้งแรกในรอบ 20 ปี คนสนิทเผยท่านอ้น วัชรเรศร น้ำตาไหล ได้เหยียบแผ่นดินไทยครั้งแรกในรอบ 20 ปี พร้อมอยู่เที่ยวให้ชื่นใจ1สัปดาห์ก่อนกลับ จากกรณีเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 วาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวสายทหารได้ออกมารายงานว่า ท่านอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับมีภาพของท่านอ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยมีคนไทยบางส่วนมารอต้อนรับ มีข้อความดังนี้ วันที่รอคอยท่านอ้น ท่าน วัชรเรศร วิวัชรวงศ์กลับไทยครั้งแรก หลังจากมีข่าวในบรรดาคนไทยในอเมริกามาระยะหนึ่งแล้ว และน่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมา นอกจากนี้วาสนายังเผยอีกว่าคนใกล้ชิดของท่านอ้น เห็นน้ำตาไหลของท่านอ้นครั้งเหยียบแผ่นดินไทยวันแรก พร้อมกับบอกว่าให้จับตาโมเมนต์สำคัญในรอบกว่า 20 ปี ส่วนในการมาครั้งนี้ของท่านอ้นจะอยู่ไทยราว1สัปดาห์แล้วจะกลับมาใหม่ได้